โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
วิทยาสัประยุทธ์รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ กับโจทย์สุดหินไขรหัสลับช่วยซุปเปอร์สตาร์ คุณตุ๊กกี้ชิงร้อยนะครับซุปเปอร์สตาร์ของเราถูกทีมงานนำไปควบคุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ไปครองระหว่างโรงเรียนปรินซ์รอแยลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่หรือโรงเรียนดาราสมุทรจังหวัดชลบุรี โดยน้องๆจะต้องหากุญแจ1ใน3ดอกนี้ให้ได้หากได้กุญแจเหล็กรับ5คะแนนกุญแจทองเหลืองรับ8คะแนนและกุญแจพลาสติกรับ10คะแนนจากนั้นต้องมาตอบคำถามจาก4หมวดวิชาฟิสิกส์เคมีชีววิทยาและคณิตศาสตร์เพื่อให้ได้รหัสลับ4หลักซึ่งหากตอบถูกจะได้รับหลักละ1คะแนนและนำรหัสที่ได้มากดรหัสเปิดประตูช่วยซุปเปอร์สตาร์ให้ได้จะได้รับอีก6คะแนนและเพื่อความยุติธรรมนะครับทางทีมงานได้นำกุญแจทั้ง3ดอกใส่ลงไปในกองทรายก่อนที่จะเททรายลงในกระบะครับ
ซุปเปอร์สตาร์ของเราถูกขังอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห น้องๆครับ
รอผมแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวไปเปิดให้ครับ
นี่
เดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวช่วย
โอ้โหรอแป๊บหนึ่งถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับเชิญครับ
เอาละครับตอนนี้ทาง Prince Royal ก็เริ่มทำการทดลองแล้วละครับอย่าลืมนะครับว่ามีเวลาเพียงแค่30นาทีเท่านั้น
สับประยุทธ์ครับ
ไปตัวเลือกซ้ายก่อน
จับเวลาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ฮะดูคนกลางควบคุมมีหลายอย่างเลยนะครับที่ต้องทำนะฮะ
เลื่อนซ้ายก่อนเลื่อนซ้ายก่อน ค่อยๆไป
อ๋อมีเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยนะฮะ
ค่อยๆไป
โอ้โหนี่ครับผ่านร่องนะฮะดูเหมือนสบายๆเลยนะครับ
เสียบอันนี้ให้หน่อย
เริ่มทำงานแล้วนะฮะ โหถึงเราแน่อย่างนี้ทรายกระจุยเลยนะฮะตอนนี้
ระวังระวังตรงกระจกด้วย
ด้านหลังคลาดโอ้มีการดึงกระจกเก็บไว้ด้วยนะฮะ นี่ฮะด้านหลังคลาดเริ่มทำหน้าที่แล้วนะครับ ยังไม่รู้นะครับคลาดก็ค่อย
ตึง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 
โอเคตึงตึงตึง
ๆซุยทรายขึ้นมานะครับ ต้องอาศัยดวงอย่างมากพอสมควรนะครับและถ้าจริงๆแล้วมันอยู่ใต้ทรายคาดดำ ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คุณตุ๊กกี้
พี่ช่วยดูพี่ช่วยดู
ที่ไรเซ็นกันดิ ทรายของเราต้อง10 เซนนะครับ นี่เรายังไม่เห็นถึงพื้นล่างเลยนะฮะ
เบียร์ปิดก่อน
ยังไม่ถึงครึ่งทางในการหากุญแจเลยนะครับ
เวลาจะหมดแล้ว ช่วยด้วย
<laughs>
ผ่านไปนานแล้วนะครับก็ยังหากุญแจไม่เจอต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าเดี๋ยวพี่บ๊อบจะมีข้อเสนอมาท้าทายน้องๆกันละครับ
เอาหยุดเวลาครับผ่านไปแล้ว15 นาทีนะครับตอนนี้เราหยุดเวลาไว้ก่อนนะครับเพื่อนำข้อเสนอมาท้าทายน้องๆนะครับมีข้อเสนอว่าตอนนี้จะมีกุญแจให้ครับ ดอกนี้มูลค่า10 คะแนนหายไปครับและคะแนนติดลบอยู่2ก่อนเลยครับสนใจจะเอากุญแจดอกนี้ให้เลือกนะครับ
เอาละครับถ้าหากน้องๆรับข้อเสนอที่พี่บ๊อบให้มาก็จะต้องเสียไปถึง12คะแนนด้วยกันต้องคิดดีๆนะครับเพราะยังเหลือการถอดรหัสและกดรหัสต่อจากนี้อีกด้วย
หาต่อ
หาต่อครับ
หาต่อนะฮะไม่สนใจข้อเสนอนะฮะ ไม่สนใจแล้วก็สับประยุทธ์ต่อครับเชิญครับ
เบียร์เปิดอย่างนี้หน่อย
เวลาจะหมดแล้ว
ยังคงมุ่งมั่นว่าจะหาเจอนะฮะ คราวนี้ก็คือลุ้นแล้วครับว่าจะได้คะแนนมากกว่า10หรือจะเป็น0นะฮะ คือไม่หากุญแจไม่เจอเลยนะฮะ ลองลุ้นดูนะฮะ
น้องๆยืนยันจะหากุญแจกันต่อนะครับแบบนี้โอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่ามีวี่แววว่าจะเจอเลยครับ
เบียร์ลองดึงดูคาด ยกใหม่ยก เฮ้ยนั่นกุญแจหรือเปล่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องๆจะพบวัตถุบางอย่างเข้าให้แล้วนะครับเรามาช่วยกันลุ้นกันเลยละครับ และสิ่งนั้นก็คือกุญแจจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม
ยกไม่ยกเลยอะ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
น้องๆตอนนี้หากุญแจเจอแล้วนะครับ
โอ้ดูขึ้นมาเลยฮะดูขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมฮะไหนฮะเห็นอะไรไหมครับยังไงครับโอ้ยกขึ้นมาเลยนะฮะยกขึ้นมาเลยนะฮะเอาละครับเห็นอะไรฮะ เอาละครับนี่ฮะนี่ครับโอ้มาแล้วครับกุญแจมาแล้วครับกุญแจมาแล้วครับเอาละครับได้ไหมครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาทีกว่านะครับเอาเร็ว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 
เอามาเอามา
เจอไหมครับเจอไหมครับ เอาได้กุญแจมาแล้วครับโอ้ ลุยต่อครับลุยต่อไขเลยครับไขเลยครับมาครับเดี๋ยวไขให้ครับเดี๋ยวไขให้กุญแจได้มาแล้วนะครับดอกนี้5คะแนนแล้วนะครับไขไปนะครับออกมาเป็น มีคำถาม4ตัวครับเชิญเลยครับแบ่งกันได้เลยครับเอาออกมาเลยนะฮะ
รวมกับเป็นใบ
ไม่ยอมเสีย10คะแนนนะฮะโอ้โหเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้เวลาเหลือ 3 นาทีครึ่งครับพี่ตุ๊กกี้ครับโอ้โหลุ้นเลยนะฮะ
และลบออกด้วยจำนวนนี้เป็นราก ลบ ราก เผือก
เหลือเวลาแค่3นาทีสุดท้ายครับกับการไขรหัสลับ4ตัวน้องๆจะทำทันหรือไม่ซึ่งรหัสลับตัวแรกมาจากวิชาฟิสิกส์ครับน้องๆจะต้องเข้าใจกระบวนการถ่ายโอนความร้อนซึ่งมีอยู่3รูปแบบคือ 1. การนำความร้อนคือการถ่ายโอนความร้อนผ่านทางสสารที่มีสถานะเป็นของแข็งเช่นการแตะหูหม้อแล้วรู้สึกร้อน 2. คือการพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนความร้อนจากสสารที่มีสถานะเป็นของเหลวหรือแก๊สเช่นการเอามือสัมผัสกับไอน้ำร้อนและ 3. การแผ่รังสีความร้อนซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางเช่นเรารู้สึกร้อนเมื่ออยู่ใกล้เปลวไฟซึ่งโจทย์จะมี5ข้อความน้องๆจะต้องหาข้อความที่ผิดให้ได้และในโจทย์ของเราข้อความที่ผิดก็คือข้อความที่2และ4จากนั้นนำตัวเลขหน้าข้อความที่ผิดมาบวกกันนั่นก็คือรหัสลับตัวแรกหมายเลข6รหัสลับตัวที่2เนี่ยต้องทำการทดลองกันเลยทีเดียวครับโดยน้องๆจะต้องจำแนกให้ได้ว่าน้ำผึ้งน้ำส้มสายชูและผงชูรสที่ให้มาเป็นของแท้หรือของปลอมหากสิ่งใดเป็นของแท้นับเป็น3แต้มของปลอมนับเป็น1แต้มครับ
เวลาน้อยมากแล้วนะครับ ได้รหัสที่1ยังครับ
รหัสที่หนึ่ง
ผงชูรสเอาใส่ช้อนแล้วเผา น้ำผึ้งเป็นของแท้เพราะมันไม่ซึม
เขาบอกว่าน้ำผึ้งเป็นของแท้เพราะว่ามันไม่ซึมนะฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าดำใช่ไหมฮะ
ของปลอม ของปลอม
ผงชูรส
ดูผักชีว่าถ้าเกิดมันเหี่ยวอ่ะแปลว่ามันเป็นกรดซัลฟูริกว่าเป็นน้ำส้มสายชูปลอมแต่ถ้ามันยังสดอยู่แปลว่าของเป็นของแท้เป็น
มีเหี่ยวไหม
กรดอะซิติก
นี้น่าจะเหี่ยวนะ
หมายถึงแบบมันซีดเลยอ่ะมันถูกก่อนมันซีดเลย
ซึ่งโจทย์ในข้อนี้ทางทีมงานได้เตรียมน้ำผึ้งและน้ำส้มสายชูเป็นของแท้และผงชูรสเป็นของปลอมเมื่อนำแต้มมารวมกันจะมีค่าเท่ากับ7ซึ่งเป็นรหัสลับตัวที่2
ตอบว่า
ดูเหมือนน้องๆจะตอบผิดอยู่นะครับมาลุ้นกันนะครับว่ารหัสลับตัวที่3นี่จะเป็นยังไง รหัสลับตัวที่3มาจากวิชาชีววิทยาน้องๆจะต้องจำแนกพืชให้ได้ว่าสิ่งใดคือลำต้นใบหรือรากและนำจำนวนของลำต้นบวกกับจำนวนของใบและลบออกด้วยจำนวนของรากซึ่งจะมีค่าเท่ากับ0และนี่คือรหัสลับตัวที่3
3บวก2บวก1ลบ3เป็น0ตัวที่3 เป็น0
โอเค ตัวที่สามเป็น
ได้ตัวที่3มาแล้วนะครับตัวที่3คือเลข
ครับ
0นะครับได้ตัวที่3มาแล้วนะครับคือเลข0นะฮะโอ้โหตรงนี้คิดเลขใหญ่เลยนะครับคณิตศาสตร์
8
รหัสลับตัวสุดท้ายจากวิชาคณิตศาสตร์น้องๆจะต้องหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาของวงกลมว่ามีพื้นที่กี่พายซึ่งในข้อนี้มีค่า 28 พายและโจทย์ในข้อนี้รหัสลับอยู่ที่หลักหน่วยนั่นก็คือ 8 นั่นเอง
6บอกเพื่อนเลย
ออกมาเป็นเลข
เลขสุดท้ายเลข 6เลขสุดท้าย
6 นะครับ สรุปว่า4หลักทวนนี้นะฮะ4หลักคือเลข
7506ครับ
7506
7506นะครับเอาเลยครับเหลือ5วินาทีสุดท้ายครับ
อุ้ยมีแก๊สพิษมาแล้ว
5แก๊สมาแล้วครับเร็วครับเร็วครับ เร็วครับโอ้ยจะล้มแล้วครับจะล้มแล้วครับหมดเวลาครับ โอ้โห
แม่หมดเวลาไปก่อนอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมนี้โอ้โหถึงแม้ว่าจะไขรหัสลับทั้ง4ตัวออกมาได้นะครับแต่ก็ยังมีคำตอบที่ผิดอยู่นะครับทำให้ช่วยพี่ตุ๊กกี้ออกมาได้ไม่ทันเวลาครับจึงพลาดโอกาสในการไขรหัสลับอีกครั้งอย่างน่าเสียดายจริงๆครับ แต่ที่น่ายินดีนะครับก็คือกลไกของทีมนี้สามารถช่วยค้นหากุญแจเหล็กจากกระบะทรายได้จึงรับคะแนนในส่วนนี้ไปก่อนเลย5คะแนนครับ และสำหรับทีมต่อไปก็คือดาราสมุทรครับทางทีมงานก็ทำการซ่อนกุญแจด้วยวิธีเดียวกันครับมาลุ้นกันนะครับว่าทีมนี้จะสามารถช่วยซุปเปอร์สตาร์ของเราออกมาได้หรือไม่
เอาละครับพร้อมนะครับดาราสมุทรตอนนี้จะเตรียมทุกอย่างแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็สัประยุทธ์ครับ
เอาละครับทีมดาราสมุทรซึ่งใช้รถและก็ที่ตรวจจับโลหะในการหากุญแจก็เริ่มปฏิบัติงานในการค้นหากุญแจเป็นภารกิจแรกแล้วนะครับ
ครับเริ่มใช้ โอ้โหดูไปได้เรื่อยๆนะฮะฮอกน่าจะพอไหวนะครับกับทราย
ข้างในจ้ะ
โอ้โหนี่ใช้ รอกอาคารนะฮะ นี่เจอแล้วใช่ไหมครับได้ยินสัญญาณใช่ไหมฮะ
ได้ยินสัญญาณครับ
ได้ยินสัญญาณนะครับ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
โหลมออกมากระจุยเลยนะครับแต่ยังไม่เจออะไรนะฮะ ยังอยู่ที่เดิมเลยนะฮะยังสารวนอยู่ที่เดิมเลยนะครับ เพราะว่าติดเนินทรายนี่แหละครับ ถ้ากำลังไม่พอก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เวลาจะหมดแล้ว
รถออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหมครับน้องเกม
โอ้โหโอ้โหไอ้นี่ตักไปโอ้โห
โอ้โหอันนี้
มีอนาคตกว่าเยอะ
เห็นผลเลยนะฮะ คันนี้เห็นผลเลยนะฮะ
ไม่มี เจกลับมา
มีแม่เหล็กฮะ
เอาคาดออก
ขยับรถ
ถ้าข้ามมาขยับรถแล้วเกิดพังขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองออกของนอกเขต
เจยกลงไหนกดลงไหนกดลงไหน
แม่เหล็กติดกันแล้วนะครับตอนนี้จะเอายังไงฮะ
ไม่ซ้าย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 
จะเอารถออกมาก่อนนะครับ จะเกี่ยวรถออกมาก่อนนะฮะ
ยกขึ้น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 
เอาได้แล้วนะครับออกมาได้แล้วนะฮะ
มีสัญญาณตรงนี้นะ
ฮะ
ตรงนี้
ตรงนั้นเลยนะ
โอเค ลากยาวมาเลยตามที่เก่าด้วย
เจออะไรครับ
โอ้
เอาละครับ อุปกรณ์พังไปแล้วนะครับต้องเอากลับมาซ่อมก่อนแล้วมั้งครับ
แม่ นอกจากรถบังคับที่ทำงานได้ยากอยู่แล้วนะครับคราดซึ่งเป็นตัวช่วยเสริมกลับมาหักลงซะแบบนี้โอ้โห คงต้องเสียเวลาซ่อมนานเลยทีเดียวครับ
ตั้งใจนะสู้ๆนะ
มีสัญญาณครับผม
มีสัญญาณแล้วเหรอฮะ เอาละครับมีสัญญาณตรงนี้นะครับ ตอนนี้รอคราดใช้งานได้นะครับ มองเห็นเลยเกินครับ ใกล้15 นาทีแล้วนะครับ
โอเคทีนี้เจคาดกลางมาเลย
งั้นนะ
5 4 3 2 1หยุดเวลาก่อนนะครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ ตอนนี้มีกุญแจอยู่ในมือพี่นะครับ จะเลือกใช้กุญแจนี้เพื่อไขตู้ไม่ได้10 คะแนนเรื่องกุญแจ หรือจะหากุญแจต่อไปแล้วก็ลุ้นกับเวลาตอนนี้เหลือ15 นาทีครับ
ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเวลาที่เหลืออยู่15 นาทีจะหากุญแจต่อหรือจะเลือกข้อเสนอแล้วยอมโดนตัด12 คะแนนครับ
ครับเอากุญแจครับผม
เอากุญแจนี้นะฮะ
ครับผม
แล้ว10 คะแนนหายไปติดลบอีก2ก่อนเลยนะฮะกุญแจนี้จะไขตู้เซฟนะครับเพื่อเอาคำถามทั้ง4รหัสมาให้กับน้องๆนะครับเอาละครับจะจับเวลาต่อเลยนะครับ
การไขรหัสลับเนี่ยทั้งสองทีมได้โจทย์เดียวกันนะครับต้องมาดูกันนะครับว่าน้องๆจะทำได้หรือไม่ ซึ่งทั้งสองทีมทางทีมงานก็อนุญาตให้ไปสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
ไม่มีอะไร
ตอนนี้ได้บ้างหรือยังครับ
ได้รหัสที่3แล้วครับ
ได้รหัสที่3แล้วนะครับรหัสที่3ให้อุ่นใจนะฮะได้ออกมาเป็นตัวเลข
0ครับ
เอาละครับใช้ iPad หาข้อมูลด้วยนะฮะได้อะไรครับได้อะไรครับ
6ครับ
ได้6นะครับตอนนี้ได้2รหัสแล้วนะครับโอ้โหเอาละครับมีลุ้นนะฮะเริ่มทดเลขได้นะครับทดเลขได้นะฮะมีเครื่องคิดเลขอยู่ด้วยนะฮะ
เจมา
ยังไงครับสรุปว่ามีอะไรแท้บ้างครับ
สองอันนี้แท้ครับแล้วก็อันนี้ปลอม
น้ำส้มสายชูแท้
ครับ
น้ำผึ้งแท้ส่วนผงชูรส
ปลอม
ปลอมนะครับ
ตอนนี้ก็ได้รหัสลับมาแล้ว3ตัวครับไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายจะทันเวลาหรือไม่
ก็หาใช่ไหม
ต้องเร่งมือแล้วนะครับ คุณตุ๊กกี้รอนานแล้วนะครับตอนนี้
เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
จะเดาหรือว่าจะอะไรยังไงให้ช่วยเหลือได้ลองดูนะครับโอ้โหส่งหนึ่งคนไปแล้วนะครับบอกว่าไปควบคุมการกดเลขก่อนเลยนะฮะ
กดไปก่อนเลยเนี่ยเรากด3ตัวแรกได้
เขา
6ครับ ยังไม่ออกเลยนะครับ
ได้ก็กดไม่ทันแน่เลย
ยกขึ้นก่อนยกคันขึ้นก่อน ยกขึ้นเกมยกสลับขวา
แล้วครับแล้วครับ
เฮ้ย
5 4
กดไปเลย
3 2 1หมดเวลาครับ
โอ้โห ในที่สุดดาราสมุทรก็ไม่สามารถช่วยพี่ตุ๊กกี้ออกมาได้นะครับหมดเวลาไปก่อนเช่นกันนะครับ ซึ่งหลังจากเลือกที่จะไม่หากุญแจต่อเขาก็ได้รหัสลับไปถึง3ตัวแล้วนะครับแต่ก็มีเวลาไม่พอที่จะนำไปกดรหัสเปิดประตูได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีทีมใดช่วยซุปเปอร์สตาร์ของเราได้เลยครับน้องๆก็ต้องไปลุ้นคะแนนการไขรหัสลับกันต่อเลยครับ
รหัสลับของเรานะครับ รหัสนี้คือ ปึ๊บ6708ครับโอ้โห นั่นหมายความว่า Prince Royal นะครับตำแหน่งที่3นะครับเลข0นะครับบวกกับกุญแจที่หาได้นะครับเป็นกุญแจโลหะนะครับอีก5คะแนนรวมกันเป็น6คะแนนครับ ส่วนดาราสมุทรนะครับไม่สามารถหากุญแจได้นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนกุญแจ10คะแนนหายไปนะครับและที่สำคัญคือยังติดลบ2ด้วยนะฮะ แต่รหัสเขาถูกไปถึง3หลักนะครับ670นะฮะเพราะฉะนั้น3ลบ2เหลือ1คะแนนครับ
สำหรับผลคะแนนตอนนี้ทาง Prince Royal นำดาราสมุทรอยู่เพียงเล็กน้อยครับซึ่งคณะกรรมการของเราก็ต้องรวบรวมคะแนนในส่วนอื่นๆเพื่อหาแชมป์ระดับประเทศในครั้งนี้แล้วครับ
มาถึงผลการแข่งขันของเราในวันนี้ครับ
และเวลาที่ทุกคนทั้งประเทศรอคอยมาถึงแล้วครับ และของรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศได้แก่ ทุนการศึกษา 300,000 บาท เดินทางไปศึกษางานที่สถาบันสมิธโซเนียนวอชิงตันดีซีณประเทศสหรัฐอเมริกา และรางวัลแห่งเกียรติยศที่สุดของความภาคภูมิใจ กับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หนึ่งทีมเท่านั้นครับที่อยู่หลังแผ่นป้ายนี้คือทีมชนะเลิศ รายการวิทยาสัพยุทธ์ระดับประเทศนะครับ รางวัลนั้นทรงเกียรติรางวัลแห่งความภาคภูมิใจรอเขาอยู่แล้วนะครับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทุนการศึกษารวมทั้งโอกาสที่จะได้เดินทางไปศึกษาดูงานถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ และ ทีมที่ชนะเลิศระดับประเทศวิทยาสัพยุทธ์ ได้แก่ โรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เขาทำสำเร็จนะครับทีมจากเชียงใหม่นะครับปรินส์รอยัลนะครับ แล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับดร.พรพันธ์ไวทยางกูลนะครับรองชนะเลิศระดับประเทศนะครับเป็นทุนการศึกษานะครับ 100,000 บาทครับ และเงินรางวัลมอบให้กับทีมชนะเลิศของเราครับปรินส์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ 300,000 บาท ที่สำคัญครับการเปิดโอกาสให้กับน้องๆทั้งทีมทั้ง3คนนี้เลยนะครับรวมทั้งคณาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานที่สถาบันสมิธโซเนียนนะครับที่สหรัฐอเมริกาด้วยครับ เป็นไงฮะมาถึง การแข่งขันแบบเข้มข้นจนถึงวินาทีแห่งศักดิ์ศรีเลยนะครับและได้ผู้ชนะเลิศในวันนี้ครับ
ค่ะเรียนอยากจะกล่าวในนามของทั้งสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะทั้ง Workpoint แล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะคะที่ได้ร่วมให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นนะคะการประลองความคิดของเด็กไทยของเรานะคะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
ครับ
แล้วก็มองเห็นชัดเจนนะคะว่าศักยภาพของเด็กไทยไม่แพ้ใครเลยนะคะนั้นภูมิใจในโครงการนี้มากแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนที่เข้ามาร่วมแข่งขันเท่านั้น
ครับ
นะแล้วก็คิดว่านักเรียนที่อยู่ทางบ้านหรือสังคมอื่นๆผู้ปกครองคนอื่นเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปด้วยพร้อมๆกันนะคะก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่เป็นประสบการณ์ที่นักเรียนนะคะทั้งทางบ้านและที่ได้เข้ามาแข่งขันก็จะได้นำไปใช้นะคะในชีวิตจริงได้ขอบคุณ Workpoint อีกครั้งค่ะที่สร้างสรรค์รายการที่ดูเหมือนว่ายากไม่น่าสนใจนะคะกลายเป็นเรื่องที่สนุกสนานมีสีสันนะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศได้ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับโรงเรียนที่ชนะการแข่งขันรายการวิทยาสัพยุทธ์ครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นความภาคภูมิใจแก่ทั้งจังหวัดโรงเรียนคณะนักเรียนคณะครูอาจารย์ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่านครับ และนี่คือทีมชนะเลิศระดับประเทศของวิทยาสัพยุทธ์นะครับ Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดไทยประกันชีวิตรองเท้านักเรียนคัชชาและเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอลักซ์นะครับรวมถึงเสื้อผ้าพิธีกรครับจากโฮกุโตะและฟิลอัพเพเรลนะครับรองเท้าจากมณีสินด้วยนะครับส่วนสัปดาห์หน้าติดตามชมนะครับวิทยาสัพยุทธ์ปี 2นะครับรอบแรกลาไปด้วยความสุขตรงนี้ครับสวัสดีครับ